รีวิวประสบการณ์โรงพยาบาลประกันสังคมชื่อดังแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ไปใช้บริการตอนสามทุ่ม คุณแม่ผมครับ ไปกับแม่ แม่มีอาการไอเจ็บคอ สามทุ่ม เสร็จประมาณสี่ทุ่ม ย่างห้าทุ่มครับ ก็เหมือนจะโอเค เพราะว่าตรวจเยอะครับ ตรวจทั้งเลือดด้วย แล้วก็เอ็กซเรย์ปอดด้วย เนื่องจากว่าหมอสงสัยว่าไอ ไอเนี่ยเกิดจากอะไรครับ ปรากฏว่าหมอสันนิษฐานว่าแม่เป็นไข้เลือดออก ไข้เลือดออกอ่อนๆ ก็คือว่ายังไม่เป็นมาก เกล็ดเลือดยังไม่ต่ำ เพราะฉะนั้นหมอจะให้ยากลับไปกินที่บ้าน แม่ก็เลยว่าเออแม่มีอาการไอเยอะ แม่ขอขอยาแก้ไอด้วย ระหว่างอึดอัดอะไรเสร็จเรียบร้อยละ อันนี้ก็เป็นความผิดของลูกด้วยที่ไม่ได้ตรวจยาก่อนกลับ พอเรากลับมาได้สักพักหนึ่งแม่ก็บอกว่าหมอนี่ยังไง ให้ขอยาแก้ เราไปหาอาการไอ ให้ยาพารากับเกลือแร่สี่ถุง ผมก็เลยจอดรถถามแม่ แม่เอาจริงๆ เอาดีๆ ยาอะไรนะ ปรากฏว่าจริง ให้ยาพารามาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งชุดครับ แล้วก็น้ำเกลือแร่ น้ำเกลือแร่ขออภัยนะครับ ไม่ได้นับ แต่ได้น้อยมาก สี่ห้าถุงนี่แหละประมาณเนี้ย ก็กำลังคิดอยู่ว่าเราจะทำยังไงดี คือเราไอเนาะ ทีนี้จะแวะร้านสะดวกซื้อครับ ซื้อยาอมบรรเทาอาการไอเนี่ยนะครับ ก็แวะกลับบ้านไป เช้าเนี่ยเวลาเจ็ดโมง แม่โทรมาอีกรอบหนึ่ง บอกว่าโรงพยาบาลเรียกกลับไป <laughs> โรงพยาบาลแม่งเอ้ย ต้องตีรถกลับสันกำแพงเช้านี้อีกรอบหนึ่ง พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ย ไม่ตรงไม่ตรวจไม่ทงไม่ถามอะไรเลย ไม่คงคัดกงคัดกรองไม่มีอะไรสักอย่างเลย เรียกเข้าห้องเลย ก็ถูกเหมือนถูกลัดคิวอ่ะ หมอก็เรียกลัดคิว เอาเป็นว่าผมดรอปแม่ที่ข้างหน้าเนาะ ให้เพราะว่าโรงพยาบาลเนี่ยเวลาคนไข้มันเยอะอะ เราจะต้องต่อคิวยาว ไม่อยากต่อคิวยาวก็เลยเออแม่ไปกดคิวก่อนนะ แล้วเดี๋ยวลูกเอารถไปจอดแล้วเดี๋ยวจะรีบกลับมารับ คลิปนี้ยาวหน่อย เอารถไปจอด เดินกลับมาข้างใน แม่เสร็จแล้ว ไม่ทำอะไร ไม่ ไม่ต้องไม่ถามอะไรเลย ทีนี้ได้ยาแก้ไอ แล้วก็ได้ยาเกลือแร่เพิ่ม พร้อมกับว่ามันก็ไม่มันมันก็ไม่เข้าข่ายไข้เลือดออกนะ เกล็ดเลือดก็ไม่ต่ำเพราะฉะนั้นแม่ดูอาการเอานะคะ ก็เนี่ยให้กลับมาดูอาการอีกรอบนึง สรุปเมื่อคืนน่ะคืออะไรวะ แม่ง ยาแก้ไอไม่ให้นะ คนไข้ไปหาด้วยอาการไออ่ะไม่ให้ยาแก้ไอนะ ให้ยาพารา แล้วมีไม่มีไข้นะแม่มีไข้แค่สามสิบเจ็ดเองคุณ มีไข้แค่ติ๊ดเดียวเนี่ยอุณหภูมิมนุษย์ปกติมัน สามสิบหกจุดห้า สามสิบหก สามสิบหกจุดห้า ใช่ไหม อุณหภูมิแม่ นิดเดียวเอง ให้ยาพารา แล้วให้เกลือแร่ สามสี่ถุงกลับบ้าน แล้วเหมือนเหมือนเหมือนจ่ายยาคนไข้แล้วอ่ะแล้วก็รู้สึกผิดอ่ะ รู้สึกผิดอ่ะเฮ้ยรู้สึกผิดชิบหายนะเรียกมันกลับมาเอายาใหม่ดิเงี้ยประมาณเนี้ยคุณ เอ๊ะโรงพยาบาลอย่างนี้ก็มีเหรอวะ บางทีก็อยากจะรู้นะอยากจะเห็นอยากรู้อยากรู้ชื่อหมอนะจริงๆรู้รู้เลยแหละว่าหมอชื่ออะไรแต่ว่าไม่อยาก ไม่อยากให้มันเรื่องมันไปต่อความยาวสาวความยืดเนาะ นี่แหละก็อยากจะ ทำงานกันดีๆหน่อยครับ เผื่อมีคุณหมอมาเห็นเนาะ คิดเสียว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราด้วย โพสต์ดีไหมว่าคลิปนี้ <laughs>